พามาเดินทะเลนะคะ โอ้
Right, we just walk straight out. We need to go to see the beauty. You need to go straight there.
ไปดูกันค่ะ ที่ Norfolk อังกฤษนะคะ Is it Norfolk?
Yeah. Morecambe Beach, Norfolk. Time to film. It's got to get to the end there.
That is filming now. โล่งเลยจ้ะ เดินไปดูทะเลกันค่ะ ไกลอยู่นะเนี่ย สวัสดีค่ะ ไกลอยู่นะเนี่ยเดินเนี่ย ทะเลทรายเนี่ย กว่าจะเจอทะเล สวยอยู่นะคะ อังกฤษนะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว It's not a lot there anyway. น้ำลงนะคะ ถ้าน้ำขึ้นก็จะมีน้ำอยู่นั่นแหละแถวเนี้ย ไกลนะเนี่ย เดินมาไกลแล้วเนี่ย ทะเลทราย น้ำแห้ง น้ำลงนะคะ ถ้าไม่ลงเดินอย่างนี้ไม่ได้เลยนะแถวเนี้ย เห็นทะเลกันหรือยัง 10 นาทีแล้วที่เดิน เรา10 กว่านาทีแล้วเนี่ย เพิ่งจะมา ฟิล์ม ตอน8 นาทีนี่เอง แต่เดินไกลอยู่ ใกล้แล้วค่ะ นิดนึง อีกนิดเดียว เหนื่อยมาก ได้ยินเสียงกันไหมคะ เสียงทะเล น้ำทะเล โอ้โห กว่าจะมาถึง เดินจากที่จอดรถมานี่ ประมาณ 15 นาทีเลยเนี่ย มากกว่า 15 นาทีด้วยซ้ำนะเนี่ย ถึงแล้วค่ะทะเล ไม่มีคนเลยนะคะ <laughs> กลับกันไปหมดละ ก็เย็นอยู่นะคะประมาณ15-16เซลเซียสได้มั้ง เย็นอยู่ค่ะ โอ้โห จะมาเดินกว่าจะมาถึงตรงนี้ จากที่จอดรถมา โอเค ตีซะว่า20 นาทีเลยนะคะ นี่คืออะไรอะ สายไหนมั้ง จากที่จอดรถมาถึง20 นาทีเดินนะคะเดินโอ้โห เงียบสงบมากเลยค่ะ รอบๆเลยนะคะ ทะเล ที่นอร์โฟกค่ะ อังกฤษค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ